วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมากินหมูกระทะฟรีกันนะครับย่านหนองจอกกันนะครับ จะเป็นร้านอะไรนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน
ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านโป๊ยไก่นะครับสาขาเก้านะครับอยู่ตรงซอยเชื่อมสัมพันธ์สิบสามนะครับตรงหนองจอกนั่นเองนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับเป็นร้านประจำของหนึ่งนะครับที่หนึ่งได้กินบ่อยมากที่สุดนะครับตั้งแต่ตอนเด็กและตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับโป๊ยไก่ที่นี่ครับชุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองนะครับเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลยนะครับและในวันนี้เนี่ยเราก็มากินฟรีนั่นเองนะครับเพราะว่าทุกการกินแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้คูปองหนึ่งใบนะครับแต่ละชุดนั่นเองนะครับเขาจะมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับก็ชุดใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทชุดเล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับแต่หนึ่งแนะนำนะครับว่าให้กินชุดเล็กนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ทานมาเนี่ย ไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยแยกกันไม่ออกเลยนะครับก็สั่งแค่ชุดเล็กตลอดนะครับก็ที่นี่นะครับที่เด็ดของเขานะครับอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับเพราะว่าหนึ่งชุดเสิร์ฟเนี่ยจะมีหมูนะครับหนึ่งชุดแล้วก็มี ผักอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งชุดหมูตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราสั่งเป็นชุดรวมเนี่ยก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกมาอ่ากุ้งอาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วก็ปลาหมึกนั่นเองนะครับแต่ของหนึ่งเนี่ยกินเป็นประจำก็นั่นคือชุดหมูกับไก่นั่นเองนะครับชุดเล็กหมูกับไก่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกที่เด็ดของเขาเนี่ยอยู่ที่น้ำจิ้มนั่นเองนะครับก็ใครอยู่หนองจอกนะครับก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเป็นร้านโป๊ยไก่เนี่ยเป็นร้านหมูกระทะที่ราคาไม่แพงนะครับเข้าถึงได้ง่ายนะครับกินเป็นชุดนะครับก็ใครผ่านไปย่านหนองจอกเนี่ยก็แวะมาชิมร้านนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นร้านประจำของหนึ่งอีกหนึ่งร้านเหมือนกันนะครับที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนั่นเองนะครับ
อ่าและทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับ แต่ดู เมฆ โอ้โห เจอฝนอีกแล้ว ก็ ที่นี่นะครับ ไม่รับเงิน โอนนะครับ ต้องเตรียมเงินสดมานะครับ อาจจะ ต้องเนี่ยกำลังเดินไปกดเงินเนี่ยแหละครับ ก็ ไปกดเงินก่อนแล้วเดี๋ยวมาจ่ายก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่า วันนี้เราเสียตังค์ไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีค่าลงค่าน้ำแหละแต่หมูกระทะเรากินฟรีแบ๊หนึ่งชุด นะครับ แต่ดูดิ ไม่น่ารอด
ก็อย่างที่บอกนะครับเรากินทุกชุดเนี่ยเราจะได้บัตรฟรีมาอย่างนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับครบสิบบัตรนะครับก็จะได้หนึ่งชุดฟรีนั่นเองนะครับวันนี้เรากินไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองชุดนั่นเองนะครับก็ฟรีหนึ่งชุดราคานงค่าน้ำก็ไม่แพงนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกใครอยู่แถวๆนี้หรือว่าใครขับผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาชิมกันได้นะครับ